คนเราเกิดมานั้นย่อมต้องการที่จะมีบ้าน เพราะบ้านคือปัจจัยที่สำคัญที่สุดของชีวิตคนเรา และบ้านแบบไหนล่ะที่จะตอบโจทย์คุณมากที่สุด เหมาะสมกับคุณมากที่สุด คลิปนี้มีคำตอบครับผม แน่นอนล่ะครับว่าคนเราเกิดมานะครับ ต้องหวังที่จะมีบ้านเป็นของตนเองสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ บางคนก็อาจมีถึงสองหลังสามหลัง แต่บ้านหนึ่งหลังอยู่เราเป็นหลายสิบปีกันเลยทีเดียว ดังนั้นถ้าเราคิดอยากจะสร้างบ้าน สักหนึ่งหลัง เราก็ต้องมาให้ความสำคัญ มาเจาะลึกถึงรายละเอียดว่าบ้านแบบไหน ตอบโจทย์เรามากที่สุด เหมาะสมกับเรามากที่สุดนะครับ อย่างเช่นว่าเราจะเลือกบ้านกี่ชั้น หนึ่งชั้น สองชั้น หรือสามชั้น หรือเลือกแบบบ้านสไตล์ไหน สไตล์ลอฟท์ สไตล์โมเดิร์น สไตล์นอร์ดิก หรือสไตล์คอนเทมโพรารี ซึ่งแต่ละสไตล์นั้นมีรูปแบบและความสวยงามและงบประมาณที่แตกต่างกันไป วันนี้นะครับผมก็จะมา อธิบายถึงบ้านแต่ละหลัง ซึ่งผมจะเอาบ้านที่กำลังฮอตกำลังฮิตอยู่ในขณะนี้นะครับ อยู่สามรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งนะครับ เป็นสไตล์โมเดิร์น แบบที่สองนะครับ เป็นสไตล์คอนเทมโพรารีหรือสไตล์ร่วมสมัย สาม สไตล์นอร์ดิก เป็นสไตล์น้องใหม่ที่กำลังมาเร็วมาแรงแซงทางโค้งอยู่ในขณะนี้ก็ว่าได้นะครับ เพราะสไตล์นี้นะครับ เป็นสไตล์ที่ให้ความโดดเด่น แก่ผู้ที่ผ่านไปผ่านมานะครับ สไตล์นี้ครับ เป็นสไตล์ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสไตล์สแกนดิเนเวีย หรือสไตล์โลงนา ก็แล้วแต่ใครจะเรียกกันนะครับผม ในปัจจุบันการสร้างบ้านแบบสไตล์โมเดิร์นนั้นก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะแบบสไตล์โมเดิร์นนั้นมีเอกลักษณ์ที่เป็นรูปแบบเฉพาะตัว บ้านโมเดิร์นนั้นจะดูเรียบง่าย สวยงามแล้วก็มีความหรูหรา และโครงสร้างก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรมากมายนัก ทำให้ทุกที่ในหมู่บ้าน ก็จะถูกใช้สอยอย่างคุ้มค่ามากที่สุด จึงไม่แปลกเลยนะครับที่ใครๆหลายคนก็หลงรัก และก็อยากที่จะมีบ้านในสไตล์ของโมเดิร์น แต่ก่อนที่จะ ทำการสร้างบ้านในแบบของโมเดิร์นที่เรา ควรจะรู้จัก ก็มีข้อดีข้อเสียอยู่หลายๆอย่างเหมือนกันนะครับ เราต้องมาศึกษาให้ท่องแท้กันเลยนะครับว่า มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไร อย่างผมพูดไปนะครับว่า บ้านแต่ละหลังราคาหลักแสนหลักล้านบาท นะครับ ดังนั้นเราต้องมาให้ความสำคัญในทุกๆรายละเอียดของบ้านสไตล์โมเดิร์นกันเลยนะครับ คราวนี้เรามาดู ข้อดีข้อเสียของ บ้านสไตล์โมเดิร์นเอาเป็นข้อดีก่อนนะครับ สำหรับข้อดีของบ้านสไตล์โมเดิร์นนั้นก็จะดูมีความโปร่งโล่งครับ มีความเย็นสบาย เพราะพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่โล่ง เพื่อการใช้สอยที่ ไม่มีผนังมาปิดกั้นมากจนเกินไป และการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นระเบียบเรียบง่ายแล้วก็ไม่เยอะรกรุงรัง ส่วนผนังเนี่ยครับผนังบ้านสไตล์โมเดิร์นส่วนใหญ่นี่ บางที่บางแบบก็จะ นิยมนะครับ ทาสีเป็นสี loft หรือว่าโชว์อิฐ อิฐเปลือยหรือว่าโชว์ผนังปูนซีเมนต์แบบดิบๆก็จะเทพอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็พื้นบ้าน บางแบบก็นิยมปูกระเบื้อง บางแบบก็ไม่นิยมปูกระเบื้อง ก็อาจจะเป็นขัดมันหรือว่าขัดหยาบกันไปเลยนะครับ แล้วก็การดีไซน์นี้ของบ้านสไตล์โมเดิร์นนี้ก็จะอาศัยรูปแบบของทรงเลขาคณิตครับจะดูเรียบง่าย อย่างเช่นรูป สี่เหลี่ยมผสมผสานกับ โครงสร้างของเหล็กและกระจกนะครับ ซึ่งมีการ ผสมผสานได้อย่าง ลงตัวนะครับ และบ้านสไตล์โมเดิร์นที่สำคัญที่สุดนี่ก็จะ โดดเด่นในเรื่องของการประหยัดงบประมาณ สืบเนื่องจากโครงหลังคาเนี่ยจะเป็นโครงหลังคาที่ประหยัด save ต้นทุนได้มาก เพราะโครงหลังคานี่ จะใช้โครงสร้างเหล็กที่น้อย เพราะว่าวัสดุที่มามุงหลังคาเนี่ยนิยมมุงหลังคาด้วยแผ่นเมทัลชีตนะครับ ซึ่งจะเป็นวัสดุมุงหลังคาที่มีน้ำหนักเบานะครับทำให้ประหยัดโครงสร้างของเหล็กมากหลังหนึ่งหนึ่งนะครับ ประหยัดได้ถึงหลักแสนหรือสองแสนสามแสนบาทก็นับว่าประหยัดมากกันเลยทีเดียวนะครับ นั่นแหละคือจุดที่สำคัญของบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับ และเรื่องของ เพดานเนี่ยถ้าเป็นสไตล์โมเดิร์นจริงๆเนี่ยเขาก็จะ ไม่ทำ ฝ้าเพดานนะครับ แต่เมืองเราเมืองร้อนนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำจุดนี้สักเท่าไหร่นะครับ อาจจะแนะนำในเรื่องของ โครงสร้างที่อยู่นอกบ้าน อย่างเช่นพวก โรงรถนะครับ หรือว่าลานซักล้างอะไรประมาณนี้นะครับถ้าไม่ในตัวบ้านนี่ถ้าเราไม่ มุงฝ้าเพดานนี้ ก็อาจจะร้อนได้เหมือนกันนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับของโครงสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นนี่จะมีโครงสร้างที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อนสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ บางแบบหรือว่า แบบเป็น บางที่บางเจ้าเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของ หลังคาซึ่งจะมีการเล่นลวดลายมีส่วนเว้าส่วนแหว่งมีการเล่นระดับหรือเลเวลที่เป็นชั้นๆมาทำให้บ้านดูมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับแก่ผู้ที่พบเห็นนะครับจะมีความสวยงามในเรื่องการของการเล่นระดับในส่วนนี้นะครับ ข้อเสียของบ้านสไตล์โมเดิร์นเนี่ยก็จะมี ข้อเสียอยู่เหมือนกันครับ อ่าอย่างเช่นว่าตัวบ้านเนี่ยก็จะดูดูแข็งครับไม่อบอุ่นเท่ากับสไตล์อื่นนะครับเพราะสืบเนื่องจาก จะมีรูปทรงที่เป็น สี่เหลี่ยมและมีโครงสร้างเหล็กจะไม่มีวัสดุอย่างอื่นเข้ามาผสมมากมายสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยดูเหมือนเหมือนเหมือนแข็งสักนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรารับได้ ก็จะ ไม่มีความสำคัญสักเท่าไหร่สำหรับบ้านสไตล์นี้นะครับ และส่วนประกอบของ โครงสร้างของบ้านสไตล์โมเดิร์นเนี่ยก็จะไม่เหมาะสมกับบ้านเราสักเท่าไหร่เพราะว่า มันเหมาะสมกับบ้านในเมืองหนาวแต่ถ้าเกิดในบ้านเราก็อาจจะมาประยุกต์ ดัดแปลงนิดๆหน่อยๆก็จะทำให้บ้าน เหมาะสมเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็กระจก ของบ้านสไตล์โมเดิร์นจะมีบานขนาดใหญ่ทำให้ ความร้อนจากภายนอกเนี่ยส่องเข้ามาได้ในตัวอาคารได้ มากขึ้นแต่เราก็มีทางแก้ไขนะคือเราก็อย่างที่ว่าก็ต้องลดกระจกลงนะครับเพราะว่าบ้านเราเป็นบ้านเมืองร้อน และบ้านสไตล์โมเดิร์นเนี่ยก็อาจจะมีการ ทรุดโทรมเมื่อ นานปีไปก็เป็นเรื่องธรรมดานะก็ต้องมีการทรุดโทรมบ้างนะเราก็ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับสำหรับบ้าน สไตล์โมเดิร์นนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับถึงว่าแม้ว่าบ้านสไตล์โมเดิร์นเนี่ยถึงแม้จะมี ข้อดีหรือว่าข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับอย่างข้อเสียเนี่ยเราก็สามารถที่จะมา ประยุกต์ใช้หรือว่ามาดัดแปลงเพื่อให้เข้ากับสภาพบ้านของเรานะครับเลือกเน้นวัสดุที่มีความหนาพอสมควรครับแผ่นเมทัลชีทนี่ผมแนะนำนะครับให้มีความหนาประมาณ เบอร์สามสิบขึ้นไปนะครับ มันก็จะมีผลดีหลายๆอย่างอย่างเช่นว่าเวลาฝนตกลงมาเนี่ยเมื่อกระทบกับผิวของ หลังคาก็จะมีการเกิดเสียงดังที่น้อยกว่าถ้าเกิดบางเกินไปเนี่ยเสียงก็จะดังเมื่อเวลาเกิดฝนตกและก็จะ สะท้อน ความร้อนได้ดีกว่าบางและ ที่สำคัญผมขอแนะนำเลยนะครับว่าถ้าเกิดเป็นเมทัลชีทนี่เราควรที่จะเลือก ที่มีฟอยล์ติดทางด้าน ด้านใต้หรือว่าด้านหลังของของแผ่นนะครับเพราะตัวนี้จะเป็น เป็นตัวสะท้อนความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยถึงแม้ว่าเราจะ จ่ายเงินเพิ่มมากขึ้นนิดหน่อยนะครับราคาก็ไม่ได้แพงมากไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับแต่เรื่องของการสะท้อนความร้อนนี่จะให้ผลประโยชน์ที่คุ้มค่ากับเงินที่เราลงทุนไปนะครับเพราะว่าบ้านเราอย่างที่ว่าเราอยู่กันหลายสิบปี เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องลงทุนอีกสักนิดหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ให้ความสำคัญตรงนี้เราอยู่ในประเทศเมืองร้อนเนี่ยไม่เหมือนประเทศเมืองหนาวนะครับเราก็จะประหยัดแอร์ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับเราไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์ตลอดทั้งวันก็ได้ถ้าเกิดว่าอากาศเรา ปกติเนี่ยก็เปิดประตูหน้าต่างเปิดพัดลมเนี่ยก็จะได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ดีกว่าที่เราจะมานั่งเปิดแอร์ทั้งวันนะครับอันนี้ขอแนะนำว่าแผ่นเมทัลชีตนี้ น่าจะมีฟอยล์ ที่อยู่ติดอยู่กับ ด้านหลังของแผ่นน่าจะดีกว่านะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับบ้านสไตล์โมเดิร์นจริงๆเนี่ยแท้ๆเลยนี่เขาจะ ไม่นิยมติดฝ้าเพดานนะครับแต่ถ้ามาอยู่ใน บ้านของเราเมืองไทยเป็นเมืองร้อนนะครับผมก็คิดว่าไม่น่าจะเหมาะสักเท่าไหร่น่าจะเอาไปทำพวกโรงรถหรือว่าลานซักล้างอะไรอะไรประมาณนี้น่าจะเหมาะสมกว่านะครับเพิ่มทุนอีกนิดหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะไปโชว์เหล็กโชว์สไตล์ดิบๆเนี่ย มันก็ดีครับดีแต่แต่พูดถึงเรื่องการอยู่อาศัยเนี่ยเมืองร้อนมันจะร้อนนะครับมันร้อนมากๆ เพราะฉะนั้น ต้องนะครับผมขอเน้นว่าต้องมีฝ้าเพดานนะครับ ถ้าไม่มีฝ้าก็เอาเป็นโรงรถอย่างผมเคยแนะนำไปนะครับผม ส่วน ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของ การหันทิศทางครับทิศทางของของตัวบ้านก็สำคัญมากๆเลยเราต้องสังเกตให้ได้ว่า ตะวันขึ้นทางไหนแล้วไปตกทางไหนเราต้องพยายามหันตัวบ้านให้หันข้างให้กับ ทิศทางของ ดวงตะวันที่ขึ้นแล้วก็ลงไปนะครับวงโคจรของมันว่ามันไปทางไหนมากที่สุดเราก็พยายามหันบ้างหันหันตัวบ้านให้ ให้หันรับ แสงแดดน้อยที่สุดนะครับจะประหยัด เครื่องปรับอากาศนะครับได้ดีเลยจริงๆอันนี้สำคัญมากผมเห็นบางบ้านนะครับหันตัวบ้านไปทาง ทิศตะวันออกหรือว่าทิศตะวันออกยังไม่เท่าไหร่บางบ้านหันไปทางทิศตะวันตกเนี่ยตอนนี้จะโอ้ตอนช่วง บ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่นี่ร้อนมากๆเลยอยู่แทบไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าถ้าเกิดว่าเราเลือกไม่ได้นะครับเลือกไม่ได้แล้วก็ หันหันหน้าไปทางทิศอื่นดีกว่านะครับหันทางทิศตะวันออกยังดีกว่าทิศตะวันตกนะครับ ทิศตะวันออกทิศเหนือทิศใต้นี่หมดยกเว้นทิศตะวันตกนะครับถ้าถ้าเลือกได้ก็ควรเลี่ยงนะครับเลี่ยงทางทิศตะวันตกนะครับเพราะว่าแดดจะเริ่มส่องถึงตัวบ้าน สองสามโมงเนี่ยเริ่มร้อนแล้วนะครับอันนี้คือสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับ บ้านเราประเทศไทยของเราซึ่งมีอากาศร้อนเราก็พยายามปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้เหมาะสมกับ ตัวบ้านเหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศของบ้านเราให้มากที่สุดแล้วก็จะสามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้และบ้านสไตล์นี้นะครับ ได้รับความนิยมในเมืองไทยกันมากเลยทีเดียวครับถ้าเรารู้จักการ แก้ปัญหาหรือว่าปรับปรุงโครงสร้างให้ถูกต้องถูกหลักวิชาการ บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่ผมแนะนำอีก แบบหนึ่งสไตล์หนึ่งครับนั่นคือสไตล์โมเดิร์นครับผม Contemporary หรือสไตล์ร่วมสมัยสไตล์นี้ก็กำลังได้รับความนิยมอยู่เป็นอย่างมากนะครับใน ประเทศไทยของเรานะครับไปที่ไหนก็จะเจอแต่บ้านสไตล์นี้นะครับมีอยู่ทุกพื้นที่นะครับอยู่ทุกภาคของประเทศไทย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับเพราะบ้านหลังนี้มันมีจุดเด่นอยู่หลายอย่างกันเลยทีเดียวครับซึ่งวันนี้ผมก็จะขอยกมาสักสามอย่างแล้วกันนะครับ เอาเป็นอย่างแรกนะครับ อย่างที่หนึ่งนะครับ ก็คือบ้านสไตล์ contemporary นี้นะครับก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของการ ผสมผสานกลิ่นอายท้องถิ่นกับปัจจุบัน การตกแต่งผสมผสานความเป็นท้องถิ่นมาเข้ากับการตกแต่งในรูปแบบของบ้านในปัจจุบันเช่นการ ตกแต่งบ้านด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้สักหรือว่างานสานหัตถกรรมต่างๆแล้วก็รูปแบบของโครงหลังคาเนี่ย ก็จะเป็นหลังคาที่ว่าเป็นทรงปั้นหยานะครับเมื่อเรามองไปจากทางด้านไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าด้านข้างหรือว่าด้านหลังก็จะเห็นรูปทรงของหลังคาเพราะฉะนั้นบ้านสไตล์นี้ก็จะโชว์ลวดลายของโครงหลังคานะครับเพราะว่าจะใช้วัสดุมุงหลังคาอย่างเช่นกระเบื้อง ซี แพ็ค เอส ซี จี นะครับซึ่งจะมีความมันความวาวมองมาจากทิศไหนทิศไหนก็จะสวยงามอีกอย่างนะครับบ้านสไตล์นี้นะครับก็จะมีความ คงทนแข็งแรงเพราะโครงสร้างของโครงหลังคาจะใหญ่ มากเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าวัสดุมุงหลังคาเนี่ยมันมีความหนามีน้ำหนักมาก แล้วก็จะ รับนะครับรับแสงแดดแล้วก็สะท้อนออกไปได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ฝนเรื่องของอากาศที่ร้อนระอุในเมืองไทยนี่ก็จะป้องกันปัญหานี้ได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวสำหรับบ้านสไตล์ คอนเทมโพรารีนะครับ ครับและนั่นนะครับคือจุดเด่นของบ้านสไตล์คอนเทมโพรารีนะครับซึ่งมีอยู่สามหัวข้อนะครับจึงไม่แปลกนะครับที่ความนิยมของบ้านสไตล์นี้ ยังได้รับความนิยมอยู่เรื่อยๆนะครับตั้งแต่ก่อน สไตล์ โมเดิร์นอีกนะครับมันมีความเป็นไปเป็นมาที่ยาวนานมันเป็นการผสมผสานวัสดุท้องถิ่นกับวัสดุใหม่ๆในปัจจุบันได้อย่าง ลงตัวไม่ว่าเราจะไปไหนมาไหนไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานหรือว่าเป็นหมู่บ้านจัดสรรขนาดเล็กขนาดใหญ่บ้านสไตล์นี้จึงยังได้รับความนิยมอยู่และคิดว่า จะได้รับความนิยม มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่ราคาก็จะสูงขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับแต่ผมเชื่อว่าครับบ้านอย่างนี้บ้านสไตล์นี้ ต้องอยู่ในใจของ คุณอย่างแน่นอนนะครับ และแล้วก็มาถึงสไตล์ที่สามนะครับสไตล์นอร์ดิกนะครับสไตล์ที่สามครับเป็นสไตล์ที่มาเร็วมาแรงแซงทางโค้งอยู่ในขณะนี้ก็ว่าได้นะครับดังนั้นนะครับ เรามาทำความรู้จักกับบ้านสไตล์นี้กันเลยดีกว่าครับ ถ้าหากเราจะพูดถึงดินแดนแห่งความสุข นอร์ดิกก็เป็นอีกความหมายหนึ่งซึ่ง บ่งบอกถึงความมีความสุขหรืออีกความหมายหนึ่งก็คือ หมายถึงดินแดนทางทิศเหนือเช่นเดียวกับกลุ่มประเทศนอร์ดิกที่อยู่ในภูมิภาคยุโรปเหนือเป็นกลุ่มประเทศที่มีสภาพอากาศที่หนาวเย็นมีหิมะปกคลุมสำหรับจุดเด่นของบ้านสไตล์นอร์ดิกนี้ ซึ่งผมจะนำเสนอเป็นข้อๆ เอาข้อแรกเลยละกันเป็นรูปแบบการตกแต่งของชาวยุโรป ซึ่งมีเอกลักษณ์ เฉพาะตัวเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของความเรียบง่ายและการตกแต่งบ้านก็จะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้อยู่อาศัย การตกแต่งบ้านสไตล์นอร์ดิกนั้นได้รับความสนใจจาก ธรรมชาติรอบๆตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงเสียงหรือว่าเรื่องของวัสดุ ซึ่งแต่ละอย่างในรูปแบบของบ้านสไตล์นอร์ดิกนั้น ชัดเจน มีการผสมผสานที่สวยงามและลงตัวมากที่สุด และข้อที่สองก็เป็นการตกแต่งมุม นั่งเล่น ให้มีความทันสมัยมุมนั่งเล่นของบ้านสไตล์นอร์ดิกนี้จะเน้นในเรื่องของ ความทันสมัยการตกแต่งโทนสีการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์จากไม้หรือว่าการเปิดช่องรับแสงธรรมชาติมันก็จะเกิดความ อบอุ่นสบายใจแก่ผู้อยู่อาศัยและแขกผู้มาเยือนบ้านหลังนี้ ส่วนข้อสามก็เป็นในเรื่องของมุมรับประทานอาหาร ซึ่งจะ มีโทนแสงที่ อบอุ่น บ้านสไตล์นอร์ดิกนั้นนะครับโต๊ะอาหารจะเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญมากเพราะพื้นที่จะเป็นจุดที่สมาชิกในครอบครัวมารวมตัวกันใช้เวลาทานข้าวหรือว่าทานอาหารในแต่ละวัน ดังนั้นการตกแต่งจะเน้นแสงของไฟ ที่ให้แสงที่มีความอบอุ่น หรืออาจจะจัดมุมนี้ติดกับหน้าต่างที่มีแสงแดด ส่องเข้ามา ก็จะให้แสงที่เป็น ธรรมชาติเพราะชีวิตของคนเราจะมีความสุขมากตอนเวลาเรา นั่ง ทานอาหารทานกับข้าวกับครอบครัวก็จะ ให้ความสุขในแต่ละวันมากกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนข้อสี่ห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็นสไตล์ที่ เรียบง่ายแล้วก็สะดวกสบายในการใช้งาน ห้องน้ำสไตล์นอร์ดิกส่วนใหญ่ก็จะตกแต่งด้วยสี earth หรือว่าสีสไตล์ธรรมชาติเน้นความเรียบง่ายและสะดวกต่อการใช้งานมากที่สุด เพราะการตกแต่งบ้านสไตล์นอร์ดิกนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือประโยชน์ที่ผู้อยู่อาศัยจะได้รับนั่นเองนั่นคือห้องน้ำ คนเราอยู่ในห้องน้ำในวันหนึ่งก็ใช้เวลานานมากเราจะเมื่อเวลาเราไปผ่อนคลายไปอาบน้ำมันจะเป็นช่วงเวลาที่เรามีความสุขมากที่สุดเราได้ปลดทุกข์แล้วก็ได้อาบน้ำที่เย็นๆได้ผ่อนคลายเป็น เป็นส่วนหนึ่งของบ้านที่มีความสำคัญมากที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ห้องนอนนะห้องนอนคือ เอกลักษณ์เฉพาะตัวอันที่ห้าบางแบบนะครับก็จะมีการออกแบบ ในเรื่องของห้องนอนอยู่ที่อยู่ใต้โครงหลังคาซึ่งเป็นสามเหลี่ยมทรงสูงก็จะตกแต่งเป็นอีกห้องนอนอีกห้องหนึ่งทำให้เรามองเห็นทัศนียภาพที่อยู่มุมสูงแล้วก็รับอากาศที่บริสุทธิ์ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกอย่างหนึ่งของบ้านสไตล์นอร์ดิกนะครับผม เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ท่านได้ชมรายละเอียดของบ้านทั้งสามสไตล์ผมเชื่อว่าบ้านทั้งสามสไตล์นี้ต้องเข้าไปอยู่ในหัวใจของท่านผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับเพราะบ้านแต่ละหลังก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างและโดดเด่นกันออกไปอย่างเช่นว่าบ้านสไตล์โมเดิร์นก็จะให้ความโดดเด่นในเรื่องของรูปทรงเรขาคณิตและที่สำคัญเรื่องของราคาจะเป็นบ้านเป็นสไตล์ที่มีความประหยัดมากที่สุดส่วนบ้านสไตล์ที่สองนะครับบ้านสไตล์คอนเทมโพรารีบ้านสไตล์นี้นะครับก็จะเป็นการผสมผสานระหว่าง วัสดุท้องถิ่นมาผสมผสานกับวัสดุสมัยใหม่ทำให้เกิดความสวยงามความลงตัวและบ้าน สไตล์นี้ครับมีความนิยมมากกันเลยทีเดียวมีมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วก็ยังไม่ลดละความนิยมและจะมีความนิยมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนบ้านสไตล์ที่สามนะครับบ้านสไตล์นอร์ดิกบ้านสไตล์นี้เป็นบ้านสไตล์น้องใหม่มาเร็วมาแรง เป็นบ้านสไตล์ที่มาจากประเทศในเมืองหนาวซึ่งมีหิมะปกคลุมนะครับแต่บ้านทั้งสามสไตล์นี้นะครับก็อย่างที่ผม เล่านะครับก็มาจาก อิทธิพลทาง ต่างประเทศของประเทศในเขตประเทศที่มีสภาพภูมิอากาศที่หนาวมีหิมะปกคลุมแต่เมื่อมาก่อสร้างใน บ้านในสภาพภูมิอากาศของประเทศไทยของเราเราต้องมาประยุกต์ปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพภูมิอากาศในบ้านเรานะครับอย่างเช่นว่า เมื่อมีกระจกมากนะครับประเทศเมืองประเทศในเมืองหนาวเนี่ยจะเน้นกระจกเพราะว่าเป็นประเทศเมืองหนาวให้แดดส่งถึงได้แต่เมื่อมาก่อสร้างที่ประเทศไทยก็ต้องลด กระจกลงนะครับเพื่อให้แดดส่องเข้าถึงน้อยน้อยลงกว่าเดิมนะครับลดกระจกลงและวัสดุพวกวัสดุมุงหลังคาเนี่ยก็อาจจะมีพวกฟอยล์กันความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝ้าเพดานอย่างสไตล์นอร์ดิกเนี่ย บางแบบนะครับหรือว่าแบบสไตล์นอร์ดิกแท้ๆเนี่ยจะไม่นิยมใส่ฝ้าเพดานแต่เมื่อเรา มาก่อสร้างที่ประเทศไทยของเรา ก็อาจจะมีฝ้าเพดานอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับบางบางบางเจ้าก็ชอบสไตล์แบบเดิมๆก็คือไม่มีฝ้าเพดานก็จะเป็นสามเหลี่ยมทรงสูงขึ้นไปนะครับแต่ถ้าท่านอยากจะมาประยุกต์นะครับก็จะอาจจะใส่ฝ้าเพดานก็ได้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ของบ้านนี่เราแก้ปัญหาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการ หันตัวบ้านให้รับแสงให้น้อยที่สุดนะครับเพราะบ้านเราเป็นบ้านเมืองร้อน ตะวันขึ้นทางไหนตกทางไหนเราต้องมองภาพไม่ออก เพราะตรงนี้จะเป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับเพราะ ถ้าเกิดว่า แดดส่องเข้าถึงมากๆนี้ อากาศในตัวบ้านเราก็จะร้อนทำให้เราสิ้นเปลือง ค่า ไฟเกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศนะครับ และนี่คือสาเหตุที่สำคัญสำคัญเราต้องมาประยุกต์มาปรับปรุงนะครับและสิ่งสำคัญสุดท้ายในที่ผมขอฝากนะครับนั่นคือเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับฮวงจุ้ยจะขาดไม่ได้เลยทีเดียวหลายคนมองข้ามในจุดนี้ไป บ้านแต่ละหลังแต่ละสไตล์นะครับไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องน้ำห้องครัวหรือว่าหน้าบ้านหลังบ้านต้องมีการออกแบบตกแต่งให้เข้ากับฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยเป็นทั้งศาสตร์เป็นทั้งศิลป์นะครับใครที่อยู่บ้านที่ถูกต้องตามลักษณะฮวงจุ้ยที่ถูกต้อง ท่านจะมีความสุขนะครับมีความสุขมีความร่ำรวยมีการอยู่ดีกินดีโดยที่ท่านไม่รู้ตัวเงินทองก็จะไหลมาเทมานะครับเรื่อยๆแต่ถ้าท่าน มองข้ามสิ่งเหล่านี้ไป เงินทองเข้ามาเหมือนกับ ยังไงล่ะมันไม่อยู่กับเรามันเข้ามาแล้วมันก็ออกไปหรือคนที่อยู่อาศัยภายในบ้านก็มีสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงสมบูรณ์ นั่นเป็นเหตุที่ท่านมองข้ามเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับ สิ่งนี้เนี่ย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับขอให้ทุกท่านนะครับเลือกแบบบ้านให้โดนใจและตอบโจทย์และที่สำคัญให้ ตรงกับงบประมาณของท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับที่ชมคลิปนี้นะครับ จงมีความสุขมีความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้ท่านได้สมดังมุ่งมา่ปรารถนาทุกผู้ทุกคนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับผมผอ.ยาพาฝันด้วยนะครับผม